สวัสดีครับวันนี้เราจะไปกิน Takis เปรี้ยว
รสชาติเป็นไงอ่ะ เผ็ดเหรอ เผ็ดเป็นสีฟ้าเลยอะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆอร่อยไหมอ่ะ
เผ็ดอร่อย
แพงด้วยนะ มันเป็นขนมของใคร หึ
ไอ้ที่ของผู้ใหญ่
มาจากที่ไหนอ่ะ ทำไมเด็กๆรู้จัก
ไม่ได้เลื่อนดูกัน ใน YouTube เลื่อนเต็มเลย โอ้ยจะแปล
อร่อยนะ
ไปดูเรื่อยๆมาเห็น
ลองแลบลิ้นดิ ลองแลบลิ้นนะ เปรี้ยวอ่ะเหมือนรสลาบเลย
อร่อยมากสวัสดีครับ